สามคนผัวเมียคดีพลิกทนายยันอยู่เปิดเผยมานานแล้วมั่นใจถึงศาลคุยกันได้ ทนายผัวเมียบริษัทโลจิสติกแถลงโต้สาวหล่อเหมือนหนังคนละม้วนอยู่กันสามคนผัวเมียแบบเปิดเผยมานานแล้วสัญญาก็ไม่ใช่สัญญาทาสพร้อมสู้คดีในศาลแต่เชื่อเดี๋ยวก็คุยกันได้ สามคนผัวเมียคดีพลิกทนายยันอยู่เปิดเผยมานานแล้วมั่นใจถึงศาลคุยกันได้ ทนายผัวเมียบริษัทโลจิสติกแถลงโต้สาวหล่อเหมือนหนังคนละม้วนอยู่กันสามคนผัวเมียแบบเปิดเผยมานานแล้วสัญญาก็ไม่ใช่สัญญาทาสพร้อมสู้คดีในศาลแต่เชื่อเดี๋ยวก็คุยกันได้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนทนายความของสองสามีภรรยาที่ถูกสาวหล่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีอ้างว่าถูกข่มขืนบังคับขู่เข็นให้ใช้ชีวิตอยู่กันแบบสามคนผัวเมียแถลงข่าวกับสื่อมวลชนระบุว่าเรื่องนี้ถือว่าสาวหล่อเป็นชู้กับเมียเจ้าของบริษัทระหว่างที่คบหากันได้มีการพูดจาขอความเห็นใจและได้เงินจากภรรยาของผู้เสียหายไปไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาทพร้อมทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแหวนแบรนด์เนมแต่พฤติกรรมของสาวหล่อก็ยังไม่ยอมหยุดจนเวลาเนิ่นนานกว่า ห้าหก ปีกระทั่งมาถูกเจ้าของบริษัทซึ่งเป็นสามีจับได้เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หลังจากนั้นผู้เสียหายฝ่ายชายได้เสนอทางเลือกสองทางคือต้องคืนเงินรวมทั้งทรัพย์สินที่ให้ไป หรือหากรักภรรยาของผู้เสียหายมากเมื่ออยู่กันมา ห้าหก ปีจึงเสนอให้มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันหลังจากนั้นจึงได้ตกลงมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันในลักษณะชายหนึ่งหญิงสองโดยมาอาศัยอยู่บ้านเดียวกันมีสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวซึ่งเป็นการมีเพศสัมพันธ์กันโดยความสมัครใจยินยอมกันทุกฝ่าย รวมทั้งมีการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยทั้งในและต่างประเทศอาทิไปประเทศสิงคโปร์นอนโรงแรมหรูในพัทยารวมทั้งโรงแรมในกรุงเทพไปร้านอาหารก็ถ่ายรูปร่วมกันทั้งสามคนอย่างเปิดเผยหลับนอนด้วยกันโดยไม่มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวนายเอกสิทธิ์กล่าวว่าต่อมาฝ่ายสาวหล่อได้มีการร้องขอให้มีการทำสัญญาเป็นหลักฐานในการอยู่ลักษณะชายหนึ่งหญิงสองเพราะกลัวว่าหากมีการไม่พอใจกันขึ้นมาอาจจะมีการฟ้องร้องเรื่องของการเป็นชู้เพราะเสียหายทั้งสองมีทะเบียนสมรสกันอยู่จึงทำข้อตกลงเพื่อป้องกันตัวเองโดยมีข้อห้ามเรื่องการทำร้ายทำให้เสียชื่อเสียงแต่ข่าวที่ออกไปกลับกลายเป็นสัญญาทาสทั้งที่เป็นการทำสัญญาที่มีข้อตกลงกันเองโดยไม่มีการบังคับหรือขู่เข็น ทนายยังบอกอีกว่าทั้งสามคนคบกันสักระยะหนึ่งคาดว่าคงมีเรื่องไม่เข้าใจกันระหว่างสองเมียหนึ่งผัวทะเลาะกันจึงไปกล่าวหาว่าเป็นเรื่องข่มขืนกระทำชำเราพยายามออกข่าวเพื่อเอากระแสสังคมมากดดันพนักงานสอบสวนที่ฝ่ายตนมาชี้แจงในครั้งนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและพร้อมจะต่อสู้คดีในชั้นศาลสุดท้ายเชื่อว่าคดีจะจบลงด้วยดีเพราะถือว่าเป็นคนในครอบครัวแต่มีปัญหาไม่เข้าใจกันเท่านั้นเองสุดท้ายหากมานั่งคุยและปรับความเข้าใจกันเชื่อทุกฝ่ายคงจบลงไปด้วยดี สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน